รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องตาสองฟิชชิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็จะมาทำ เมนู ต้มซี่โครงหมูผักกาดดองนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะล้างทำความสะอาดซี่โครงหมูนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นกระดูกเล้งกับ ซี่โครงนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาล้างทำความสะอาดผักกาดดองนะคะ เป็นผักกาดดองที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ล้างประมาณสัก2น้ำนะคะ แล้วก็เอาไปต้มฆ่าเชื้อต่อนะคะ นำผักกาดดองที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาหั่น เป็นท่อนๆนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปลวกอีกรอบหนึ่ง ซี่โครงหมูก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนจะนำไปต้มเราก็มาลวก ทำความสะอาดก่อนนะคะ ลวกล้างเอาไขมันเอา เลือดต่างๆ ออกก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราเอาไปต้มจริงๆ น้ำซุปของเราจะได้ใสขึ้นนะคะ ซี่โครงหมูต้มล้างทำความสะอาด ประมาณ5นาทีนะคะ ซี่โครงหมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักพักไว้ค่ะ แล้วก็ลวกผักกาดดองค่ะ พอเดือดก็ตักลงเลยนะคะ ผักกาดดองที่ต้มในตอนแรกเอาไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดอีกรอบนะคะ ล้างน้ำสะอาดอีกรอบค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมเครื่องปรุงในการต้มนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีสามเกลอประกอบไปด้วยรากผักชี กระเทียมจีนค่ะ กระเทียมไทยก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ ใช้พริกไทยดำก็ได้ค่ะ ตัวนี้นำมาโขลกนะคะ โขลกรวมกันทั้ง3อย่าง ต่อไปจะเป็นการต้มจริงๆแล้วนะคะ นำหม้อตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำประมาณ2ลิตร เติมเกลือค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมสามเกลอที่เราโขลกไว้แบบหยาบๆลงไปนะคะ ถ้าใครชอบละเอียดก็โขลกให้ละเอียดเลยก็ได้ค่ะ ใส่ซี่โครงหมูที่เราต้มไว้ตอนแรกลงไปนะคะ เราจะใช้ซี่โครงหมูกับ กระดูกเล้งนะคะ ต้มต่อไปประมาณ 30 นาทีนะคะ เมนูนี้เราจะใช้น้ำในการต้มเยอะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เวลาในการต้มค่อนข้างนานนะคะ เราจะต้ม โดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ต้มตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ การที่เราต้มโดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จะทำให้เราได้น้ำซุป ที่ใส ใสกว่าการใช้ไฟแรงนะคะ ครบ 30 นาทีแรกนะคะ เรามาตักช้อนฟองออกค่ะ เติมผักกาดดองที่เราลวกไว้ตอนแรกนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็ต้มตุ๋นต่อไปอีก30นาทีนะคะ โดยรวมๆเมนูนี้เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ ช่วงปลายฝนต้นหนาว ซดน้ำร้อนๆโล่งคอค่ะ เรามาจัดจานสำหรับทานกันเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าในส่วนของ ก้านนะคะ จะมีรสชาติที่อร่อยกว่าส่วนอื่นๆนะคะ หมูของเราสุกจนใกล้จะร่อนแล้วนะคะ ชิมแล้วรสชาติกำลังพอดีค่ะ เมนูนี้ ส่วนผสมเครื่องปรุง มีไม่กี่อย่างนะคะ ทำง่ายมาก แต่ว่าใช้เวลาในการต้มค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องตาสองฟิชชิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ